เขามันไหลเปลี่ยนโดดๆออกมาจะเป็นกากลงมาเนาะครับที่แรก
ช่างตุ้มสวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันที่
ครับ
7 ธันวาคมนะคะ 2567 ค่ะ
เราก็เริ่มหมุน เขาเจละเกี่ยวซ่าๆนะครับ
ลูกค้ามาจากจังหวัดเลยนะคะเอาเครื่องเข้ามาซ่อมค่ะ
แบบนี้ได้มองมักจังค่อยล็อก
เราเปลี่ยนหัวสีให้นะคะ จะเป็นเปลี่ยนแกนพร้อมลูกปืนนะคะ ชุดระบบ ชุดล็อกตะแกรงนะคะ หน้าแปลนแซม3ค่ะ แล้วก็กลึงเบ้าให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งปรับแต่งมอเตอร์นะคะ แล้วก็ระบบร่อนเดิม เพื่อทำงานนิ่งขึ้นนะคะ จะได้ใช้งานยาวๆนะคะ ถ้า เครื่องสีสั่นแรงสั่น เกินไปนะคะ จะทำให้อะไหล่ตัวอื่น ของเราเสื่อมไปด้วยนะคะ ปรับใส่หน้าแปลนแซม3เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเทสสีข้าวนะคะ
มันว่าโคว่างก็เลย โอเครอดเนาะลงมาหา สวัสดีครับ ไหนไหนเนี่ยเรื่องพ่วงนะพี่หางป่ามันคู่นึงอะ ยักษ์เบอร์ไหนหางป่าของเขา
มีมันอยู่ไหนครับ
รัง
เอาพี่แดด เอาไฟมันออกมาแบบเขาเดินเต็มเล่าแล้วเนาะนี่ครับ
เอาเดินเต็มเล่าปุ๊บเขาเริ่มทำงานมาเลยครับ หมุนขวามือครับที่ผมเกี่ยว
ภาษาแล้วเรามาเบิ่งกัน
ให้บางวันเราลองครับ ทีนี้ ปรับ เขา มันจะดึงมันนั่นอยู่เลย ทำงาน
อันนี้ไฟเขาให้ทำงานระบบเลย ก็ต้องยกเลยครับอันนี้ผมไปแบบนี้เลย แบบนี้ไป แต่ต้องมาต้องอยู่ ตรงนี้แล้วพี่อยากตัดหลายพี่แบบที่แบบว่ามันอ่อนหลายไม่อยากตัดเลยต้องไปมันขาด เอาแบบนี้ก็ได้
ค่ะ เครื่องเงียบขึ้นนะคะ จากที่ลูกค้าเอามาตอนแรก มันจะค่อนข้างดังแล้วก็สั่นแรงมากเลยนะคะ
ไปก็ลองทำไปลองงาน ก็ทำ ไม่เห็นเวลาสีนี่เนาะมันเหมือนน้ำไหล เอามือลูกอ่ะ
คุณพี่แจ้งว่าเอาไปสี
อันนี้คือหูจับ ถ้าเกิดว่ามันเหนียว
แล้วก็บดลำนะคะ บดลำให้ไก่เลี้ยงไก่นะคะ เลี้ยงไก่งวงที่บ้าน แล้วก็ ค่อนข้างสี เยอะนิดนึงนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะซ่อมเครื่องนะคะ สามารถ ยกมาที่ร้านได้เลยนะคะ ช่วงนี้ช่าง งาน เยอะ นิดนึงนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าไปบริการลูกค้าที่บ้านนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะรีบใช้งานนะคะ สามารถเอามาที่ร้านได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่บริเวณใกล้ๆจังหวัดอุดรธานีนะคะ แต่ว่าบริเวณที่อยู่ไกลๆนะคะ เช่นจังหวัดเลยชุมแพวันก่อนก็มานะคะ ถ้าหากลูกค้าสนใจนะคะ จะทำอะไรบ้างจะซ่อมอะไรบ้างนะคะ อยากได้ระบบหัวสีงานหนักสามารถแจ้งกับช่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำหัวสีไว้เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ร้านจะได้ปรับเปลี่ยนให้ แล้วก็ตั้งระบบ การสั่นให้ใหม่ แล้วก็ รับเครื่องกลับได้เลย อันนี้จะสะดวกกว่าที่ลูกค้าจะเข้ามาแล้วไม่ได้แจ้ง รายละเอียดอย่างอื่นนะคะ จะค่อนข้างช้า
แต่ว่ามัน เป็นหน้าของเรา
ค่ะหากเครื่องสีใช้งานได้ 100% นะคะ เราก็จะสามารถใช้ได้นานๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวมอเตอร์เองนะคะ หรือว่าจะเป็นหัวสี เราก็ จะสีข้าวได้เร็วขึ้น แล้วก็เม็ดสวยนะคะ เราติดเบรกเกอร์ เราจะแนะนำลูกค้านะคะ ติดเบรกเกอร์ 20 แอมป์ไว้ตลอดนะคะ เพื่อกันไม่ให้มอเตอร์ไหม้ เพราะว่าเรา ตัดควบคุมความร้อนออกให้เลยนะคะ
เวลาถ้าเกิดว่ามัน เปียกไหลอ่ะ เดี๋ยวก็ขยับนะ ถ้าเกิด
หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะได้อะไร ตัวอื่นๆนะคะ มีจำหน่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ แอดไลน์หรือโทรศัพท์มาหาเราได้เลยนะคะ ที่ 0951697772 ยินดีให้คำปรึกษาก่อนนะคะ อาการแบบนี้ข้อต้องเปลี่ยนอะไรหรือว่าข้อต้องแก้แบบไหนนะคะ ปรึกษาช่างก่อนได้เลย
มันจะที่ต้องขยับเร็ว คนนั้นอ่ะ
อยากให้ช่างขายช่างหน่อย
แน่นอน
โอเค เรียบร้อยค่ะ ขอขอบพระคุณลูกค้าที่เอาเครื่องมาซ่อมจากจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ฝากทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดว่าทางนี้บ่มีผลต่อเขาขยับ เขาขยับ ทางนี้เอาลงเอา ทางนี้ก็จะ
ก็ต่างเร็ว ไม่ขับรถเลย
เอา สองตัว